เขาเป็นนักเตะที่รับมือกับความกดดันได้ดีเลยนะ เด็กคนนี้มีคุณสมบัติหลายอย่าง แถมยังเล่นด้วยฝีเท้าระดับคุณภาพทั้งกับสโมสรและในรายการเมเจอร์ นั่นคือเหตุผลที่เราจะกดดันปิดตายามาลให้เล่นยากที่สุด เราจะแสดงให้เขาเห็นว่าหากหวังจะเข้าชิงฟุตบอลยูโร เขาต้องทำให้มากกว่าที่เคยทำได้ ทั้งหมดคือสารท้ารบไกลๆที่ราบิโอ ส่งตรงไปถึงลามีนยามาลก่อนเกมรอบรองระหว่างฝรั่งเศสกับสเปน จะลงฟาดแข้งกันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับสำหรับราบิโอแน่นอนนี่คือจิตวิทยาลูกหนังรูปแบบหนึ่ง ที่เขาเลือกหยิบมาใช้กับคู่แข่งดาวรุ่ง ยิ่งในเคสยามาลที่น้องมันเพิ่งจะอายุ 16 เจอไซโคก่อนเกมนัดสำคัญแบบนี้ถ้าไม่แข็งจริง นักเตะบางคนนี่อาจมีเป๋มีหลุดไปแล้ว อย่างไรก็ตามเด็กคนนี้นิ่งเกินวัยทั้งในและนอกสนาม แม้มิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศสจะให้สัมภาษณ์ถึงเขาแบบนั้น หากแต่ยามาลเลือกจะไม่ตอบโต้ผ่านสื่อ ไม่พูดถึงทีมคู่แข่ง เจ้าหนูนี่เคลื่อนไหวนิ่ง ๆ ด้วยการโพสต์ IG Story ว่าเงียบเข้าไว้แล้วค่อยพูดทีเดียวเมื่อถึงเวลารุกฆาต ต้องบอกว่า move นี้ของยามาลฉลาดใช่เล่นครับ เพราะข้อดีของการไม่ตอบโต้ ไม่ต่อความยาวสาวความยืดกับราบิโอ นอกจากจะไม่หลงเหลี่ยมคู่แข่งและเสียสมาธิโดยใช่เหตุแล้ว ตอนจบจะออกหน้าไหน ยังไงเจ้าหนูวัย 16 ก็ไม่เจ็บตัวด้วย เอาล่ะจากเรื่องราวนอกสนาม ตัดสลับไปที่อาลีอันซ์อารีนาแล้วเกมระหว่างฝรั่งเศสกับสเปนก็เริ่มเขี่ยบอลสำหรับยามาลก่อนลงเล่นนัดนี้ แม้เจ้าตัวจะขึ้นแท่นนักเตะอายุน้อยสุดผู้ทำสถิติมากมาย แถมยังโชว์ฟอร์มร้อนแรงด้วยผลงาน 3 แอสซิสต์หากแต่ quest สำคัญด่านสุดท้าย คือลามีนยามาลยังเป้าสะอาด ยิงประตูไม่ได้ในทัวร์นาเมนต์ยูโรที่เยอรมันครับ ประเด็นคือดูเหมือนว่าการไซโคของราบิโอ โดยเฉพาะประโยคที่ว่าหากหวังจะเข้าชิง นายต้องทำให้มากกว่าที่เคยทำได้ อาจมีพลังแฝงแรงผลักดันต่อเจ้าหนูยามาลไม่มากก็น้อย เกมนี้ยามาลดูโดดเด่นตั้งใจเล่นเพื่อทีมเอามากๆ และจุดพีคสุดก็มาถึง หลังฝรั่งเศสขึ้นนำสเปน 1-0 ตั้งแต่ต้นเกม ทว่าไทม์ไลน์ราว 10 นาทีต่อจากนั้น ลามีนยามาลได้บอลห่างจากประตูคู่แข่งราว 25 หลา เขาโยกเข้าขวา 1 จังหวะ ก่อนจะตบไปซ้ายอีกดอก ทันใดนั้นยามาลจัดการปั่นโค้งๆ บอลลอยโด่งหนีมือไม้เมยอง ภาพต่อเนื่องลูกยิงเวอร์เวอร์ช็อตนี้เสียบเสา เข้าประตูไปอย่าง perfect สมบูรณ์แบบ สเปนตีเสมอฝรั่งเศส 1-1 ด้วยประตูสุด world class ของเด็กอายุ 16 และนั่นคือช็อตประวัติศาสตร์ที่ส่งให้ยามาลกลายเป็นนักเตะอายุน้อยสุด ผู้ยิงได้ในศึกยูโรด้วยวัยเพียง 16 ปี 362 วันด้วย อีกอย่าง play นี้คนประกบและอยู่ใกล้ยามาลสุดไม่ใช่ใครที่ไหน เขาคืออาเดรียนราบิโอ มิดฟิลด์ผู้ส่งสารท้าทายน้องมันก่อนเริ่มเกมนั่นแหละ ใช่ครับ ยามาลยิงประตูใส่ราบิโอต่อหน้าต่อตา ชนิดกองกลางฝรั่งเศสทำได้เพียงยืนมองตาปริบๆ ที่สุดกว่านั้นคือหลังตีเสมอไม่นาน สเปนก็พลิกแซงคู่แข่งอย่างรวดเร็วจากประตูของดานี่โอโม จบเกมกระทิงดุเอาชนะฝรั่งเศส 2-1 โดยหลังเสียงนกหวีดยาว ลามีนยามาลก็ทำอย่างที่บอกไว้จริงๆ พูดอีกพูดอีกสิ น้องมันพูดใส่กล้องด้วยความสะใจ เจ้าหนูนี่เอาคืนราบิโอแบบทบต้นทบดอก โดยไม่ต้องเอ่ยชื่อคู่กรณีด้วยซ้ำ ถึงตรงนี้นอกจากจะยิงประตูใส่หน้าราบิโอส่งฝรั่งเศสกลับบ้านแล้ว ยามาลยังถูกโหวตให้เป็น Man of the Match พร้อมกับพาสเปนทะลุไปถึงนัดชิงยูโร เจองี้เข้าไปไม่รู้ว่าจะมากพอตามที่ราบิโอร้องขอไว้ก่อนเกมหรือเปล่า หากแต่ที่แน่ๆสำหรับลามีนยามาลนี่คือการใช้ผลงานตบหน้าคู่แข่งที่โคตรตึงโคตรเจ็บที่สุดครั้งหนึ่งในวงการลูกหนังครับ